Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone patch ใหม่กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ใน patch 2.6 เอ้ย 2.7 นะฮะท่านผู้ชมนะ2.7.0 นะเป็น patch ใหม่เข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับสามารถที่จะสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะฮะนี่สร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะเป็น private map นะท่านผู้ชมแล้วหรือว่า private match นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยดูนะวิธีการไปก็คือไปที่มุมล่างขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับกดติ๊กขึ้นมาปุ๊บมาที่ในส่วนของ Battle Royale แล้วก็ในส่วนของ Multiplayer แล้วก็ในส่วนของ private match นะอันนี้ก็เลือกได้นะครับสร้างห้องเล่นด้วยกันได้นะมีในส่วนของ match Battle Royale นะครับแล้วก็ Duo แล้วก็Battle Royale ปกติแล้วก็ในส่วนของไอตัวนี้เป็น 3 คนนะนี่ Trios นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ Quad นะก็คือ 4 คน Battle Royale เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับส่วนที่ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ emoticon เนี่ยที่สามารถที่จะขยับได้แล้วก็ดียิ่งกว่าเดิมนะฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่มาใหม่เพิ่มเติมจริงๆคือในส่วนของ Battle Royale แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวอีเวนต์รายวันอะไรพวกนี้นะฮะมีให้ทำด้วยนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้คือมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะแล้วก็ในส่วนของ Battle Pass นะ Battle Pass ที่นี่นะครับมาใหม่นะครับนี่เห็นไหม Battle Pass ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาใหม่เลยในซีซั่น4นะท่านผู้ชมนะแต่ตัวนี้มันมาอยู่แล้วนะฮะจริงๆก็เป็นการอัปเดตมาใหม่มาแก้ในบั๊กของรอบที่แล้วนะที่แบบว่ามันไม่ขึ้นในส่วนของพวกตัวเนี้ยนะฮะเขาเรียกว่า มันไม่เข้าในสู่ของโหมดเกมนะท่านผู้ชมมาเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่อีกหรือเปล่าผมลองมาเล่นดูนะครับไปไฟ match ก่อนเอ้ยแป๊บหนึ่งโทษโทษโทษ เดี๋ยวนะ cancel cancel เดี๋ยวจะไปเล่นในส่วนของหลายคนถามว่าพี่ไอ้โหมด Clash ผมหายไปไหนมันสลับกันนะครับบางทีมันสลับกันนะบางทีมันก็สลับแบบว่ามีมาบ้างไม่มีมาบ้างนะฮะท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ผมจะไปเล่น multiplayer นะคุณดูนะโคตรโหดโคตรตรึง ดูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย Dominate เอา Mosh Pit ไหมเอา Mosh Pit ดีกว่าไหม อันนี้100 point โอเค Dominate ละกันนะเอ้ยวางระเบิดตึงเตรึงวางระเบิดตึงเตรึง ไปลุย มาแล้วฮาฟู ไปลุยกันเลยดีกว่าครับคนดูโคโนดโคตรึงลุย let's go เอ้ยทำไมเกมมันรู้สึกว่าเล็กๆกระตุกกระตุกขึ้นกว่าเดิมวะคนดูนะงงนะ มาแล้วนะฮาฟูโคตรโหดโคตรตรึงคนดู กลางร่มชิวๆครับไป let's go เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดครับจ้า หากันก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยรอบนี้มาลื่นขึ้นอยู่คนดูแต่ว่าไม่รู้ว่า frame rate เท่าไหร่เปิด frame rate ก่อนดิ40 40 เฟรมได้อยู่ได้อยู่ถือว่าใช้ได้นะคนดูนะเฮ้ยยับเฮ้ยยับเฮ้ยยับมาดิครับน้องมาดิครับน้อง <laughs> ฮาฟูโกตรึงในฮาฟู ไปจ้า คนดูโคตรโหดโคตรึงมาแล้วว่ามาแล้วว่า easy boy yeah boy ไปเลยจ้า nice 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 รอนะคนดูนะโดดลงนะครับรอบนี้เรา มาทดสอบดูซิว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับคนดูนะ เอ็นนี่มาเจียมจะจับไปลุง Battle Royale no ตรึงครับคนดูลุยคนเดียวครับ squad เอ้ยไม่ใช่ solo solo เอ้ boy ไปเลยหาฟู <laughs> อุ้ยลื่นขึ้นอยู่คนดูแบบนี้นะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ตอนแรกกำลังบ่นๆเลยทำไมมัน lag จังวะอะไรเงี้ย <laughs> patch ที่แล้วนะ patch ที่แล้วโคตรเน่าคนดูนะผมบอกเลยนะแต่รอบนี้ดีขึ้น ไปลุย ตอนนี้ผม run ได้เท่าไหร่อ๋อน่าจะประมาณ40-50 เฟรมนะคุณนะ เออ มันก็ยังมีเน่าๆอยู่นะนิดหน่อย แอนยิงแมปจะจับเป็นนี่แกนี่เอสจับ โอเคโหลดศูนย์ครับมาเปิดกล่องดูดิ โอ้โคตรตรึงเลยฮาฟู ว้าวสไนนี่ว่า มาดิ <laughs> อยากจะยิงไกลอยู่แล้วครับฮาฟู ลุย แม่พี่โคแม่งยังตรึงโนตรึงโนก็อตเลยนะเนี่ยคนดู AK โนตรึงโนก็อตว่า เอ้ยต้องสลับปืนโชว์เด็กน้อยเด็กกระโปกให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะดูว่า AK พี่มันตรึงขนาดไหนนะ <laughs> นี่โชว์ปืนเป็นไงล่ะ นี่ฮาฟู โกโนดโกตรึงไปเอ้ย ตายไหมล่ะฮาฟรูโอ้ยเอ้ยจะตายจะตายโห โอ้ยใส่กรอก่อนเลย เก็บก่อนครับ เฮ้ยปืนมันนั่นดูอยู่นะคนดูเฮ้ยได้เกราะมานี่ว่าฮาฟูใส่เกราะก่อนหุ้ย airdrop อยู่นู้นยิงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปใส่ airdrop แล้วก่อนดีกว่าคนดูมันมีของนะมันมีของดีนะผมจำได้นะ airdrop ผมเนี่ย airdrop ผมมัน no ตรึง no god อยู่แล้วนะครับ ปั๊บนี่ นี่ถ่ายโชว์สักหน่อยถอดกระสุนโชว์ ยังโง่ยังตรึงยังโง่ยังตรึงชักกระสุนโชว์ด้วยละกันอีกรอบหนึ่งครับนี่โคตรึงในฮาฟู โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะไป ไร้สาระมาพอแล้ว <laughs> ไปเก็บ airdrop เราก่อนนะคุณดูนะ เฮ้ยมันมีตัวอยู่นู้นเดี๋ยวนะ เล็งก่อนนี้ โอ้โอ้โอ้ตรงนู้นเต็มเลย อ้าว ไม่เลยนะเลยฮาฟู ไปเลยเรา บูทก่อนเลยนะครับคนดูนะตอนนี้ เก็บ เอกระสุนเอดับก่อน มาเลยฮาฟู อ้าว ตัวเอ้ยกดไปติดวะ นี่ฮาฟู Sniper Warrior เราว่าคนดูเนี่ยมันต้องเป็น snipe นี่คนดู <laughs> มันถึงจะเสิร์ฟถึงทะลวงใจได้นะคนดูนะ เอ๊ะบวย ที่ไหนกันครับฮาฟู อ้าวเงียบกริบเลยแถวนี้ ไปไหนกันหมด เมื่อกี้ยังเห็นเงาเงาเฮ้ยนั่นไงฮาฟลูนี่เด็กครับ ขอแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ อ้าว นี่เด็กครับล่วงฮ่าเฮ้ย นี่เด็กครับ นี่เด็กครับล่วงฮาฟู โกนหัวเลยฮาฟู take down หน่อยได้ไหมนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเอาว่ะว่าเมื่อกี้จะ take down สักหน่อยแม่งวิ่งผ่านไปตุยเลยเหรอ โหลดก่อนมีกระสุนให้เก็บไหมนี่แถวนี้ตัวแถวนี้ โอเคสวยอยู่ จุกมิงมีอะไรเสียดายนะหมด cash ผมมันหายไปไหนกันไม่รู้เฮ้ยนั่นไง อุ้ยเกือบหัวแตกแล้วฮะฟูโขตรึง นี่เลยครับโหสไนนี่ นี่เลยครับร่วง ร้อยไก่ ร้อยไก่ ร้อยไก่อุ้ยไม่ตายว่ะคนดูอะไรมา อะไรเราก็ถือว่าโหดอยู่นะ อ้าวนี่เลยครับล่วงหัวแตกโอ้โห โคตรโหดโคตรตรึงพี่โก้แม่งสไนโนตึงอันนี้สไนพี่แต่งมาโคตรโคตรตันนะคนดูนะแต่งแบบบวกแม่นยำมาเยอะมากนะครับ ลากใกล้ๆหัวก็ยิงโดนนะฮะท่านผู้ชมนะ It's the gaps can the job เน้น turning and the job เอ็มมาแต่ปอร์เอ็นโอออโต้จับ อยู่ไหนกันหมดจ้ะ ขาวๆอย่างเงี้ยโอ้ยนั่นไง นี่เลยครับโดน โดนเกาะอุ้ย นี่เลยครับอุ้ยโดนเกาะแตก อุ้ยแม่งตาย <laughs> ยิงข้ามทวีปโอ้โหแม่งโคตรโหดสไนพี่แม่ง อย่านะบอกก่อน เดี๋ยวไปไม่รอดนะเฮ้ยมีตัวนึง นี่เลยอุ้ย นี่เลยโดนอยู่โดนอยู่ โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ ระยะไกลสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันยิง ไอ้นั่นมา นี่ดิ รอลิงดีกัน เฮ้ยมีด้านบนตัวหนึ่ง มีด้านบนตัวหนึ่งนะนี่คุณดู อูเลยเด็กครับ นี่เลยโอ้ยมันขี่รถมาด้วยว่ะ สวย อันนี้คนแน่นอนนะคุณดูนะผมคิดว่า เฮ้ย บูทเข้าไปครับสวย เอาดิเอาดิ take down ครับ take down take down สวย take down สวยหลังมาหลังมา นี่ดินี่ดิ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย หวดเลยครับ คนดูบอกเลย พกพี่ก็โหดอยู่นะ อย่ามาแหลมเด้อคนดูเด้อเดี๋ยวเตรกยาวๆเด้อคนดูคนหน่อยเกิดเตรียง <laughs> ไป มันยังมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่หว่าแป๊บนึงนะผมโยนระเบิดไปก่อน นี่ดิ <laughs> นี่ดิอัดเลยดิอัดเลยดิ อัดเลยดิอุ้ยอุ้ยเอ้าเอ้า อุ้ยมันตายไหมอะคนดูเมื่อกี้ โอ้เรียบร้อยคนดูโอ้แย่อยู่ โอ้ <laughs> ได้ที่9นะคนดูนะปะโถเอ้ยกำลังนัวเลยนะคนดูนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหได้ตั้ง 2,000 เลยนะ EXP แล้วนะฮะคนดู ถือว่าโหดโหดอยู่โหดอยู่ได้อยู่ได้อยู่คนดูไปต่อกันเลยเด็กครับ มาอีกรอบนึงมาคนดูคนโหดเกิดตรึง เฮ้ยโอ้ ลงตรงนี้เลยละกันน้องๆนี่ได้ปืนก่อนเลยครับได้ปืนก่อนได้ปรูด ได้ปืนก่อนได้ปูดนะคนดูนะ เปิดกระสุนมาครับโคโนดโคตรึงวิ ปืนนี้ดีกว่าปืนที่เราหลงรักมานาน <laughs> หลงรักสาวพัทยา ไปลุย โหลดเกาะสักหน่อยนะดูจากทรงพระรัตนตรัยเฮ้ยโดนยิง ได้น้อง อ้าว นี่เป็นไงนะไปไหนล่ะ ลงรักสาวพัทยาเอ้ย เอ้ย เอ้ย นี่โอ้โหเกือบไม่ตายไหมนะมึงอะ นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าเกือบตุยเย่ไปนะเมื่อกี้นี้ โหลดศูนย์ก่อนเลยครับ เอาไปข้างในก่อนแป๊บนึง ปั๊บปั๊บปั๊บ เข้าไปกับเพื่อนก่อนนะคุณดูนะ โดดเข้าไปครับ โคตรโหดโคตรตรึง อุ้ยไอ้นี่ปืนอะไรอ่ะไม่เคยเห็น ตับเลยสไนแน่นอนเลยว่าผมว่าอุ้ยนั่นไงอือหืออือหืออือหือ โอ้ยอุ้ยโอ้โหตายเฮ้ยตาย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหตัวเย่ <laughs> อะไรวะ เกินไปแล้วนะน้อง น้องจะเกินไปแล้ว ตายเลยวะสัน โอ้คักยู มา เทคดีสี่เทคดีสี่บรลงมาแล้วว่าลงมาแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ผมว่าต้องไม่ตายนะครับ เปลี่ยนเป็นมีดเลยแล้วกันขอเข้าไปเฉือน อ๋อ ขอเข้าไปเฉือนขอเข้าไปเฉือนขอเข้าไปเฉือน เฮ้ยตายตายโอ้โห <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ มาว่ามาว่าเอ็นมันจะจับเอ็นมันจะจับเอ็นมันจะจับหุยเอดอบเราอยู่นู่น สวยเพื่อน ลองรอยครับ โอเคลง ฟุบ โอเค เอ็นมันนี่เจดิออนนี่ออนออโตจับ ปุ่มนี้ผมต้องใช้ปุ่มนี้กดเอา มาแล้วว่าสไนโนตรึงแล้วว่าสวยครับพี่ จุ๊บมิ่งมีอะไรใช่ไหม เฮ้ยเหมือนจะเห็นคนหรือเปล่าวะแถวๆนี้นะ พูดครับเข้าไปดูใกล้ๆฮะ เพราะเรามันต้องเห็นกับตาตัวเองสินะเฮ้ย อยู่ในบ้านเหรอ ชัวร์เลยนะคนดูผมว่าอยู่ในบ้านชัวร์ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านแน่นอนเลยนะทรงนี้นะ โอ้หาย เอาหาย หายไปไหน อุ้ยนั่นไง นี่ดิ หัวหน่อยไหมล่ะ หัวหน่อยไหมล่ะอุ้ยแม่งกระโดดลบกระสุนพอดี เฮ้ย เฮ้ยโดนใครวะ เพื่อน เฮ้ยโดนใครวะเมื่อกี้นี่คนดูผมโดน skill อะไรนะ มองไม่ทันเลยเมื่อกี้นี่ ว่าไตรเฮกโอ้โหโอ้โหอันนี้มันศัตรูนี่มาคนดูเฮ้ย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 ลบก่อนลบก่อนเราเดินไปหาเพื่อนก่อนนะ <laughs> เพื่อนเฮ้ย เพื่อนเรามันจะฟาร์มไปถึงไหนวะ สวย สวยเพื่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนอยู่ได้อยู่อยู่ได้อยู่ เออทำดีทำดีเพื่อน สวยเพื่อน is living เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีมาตรงนี้มีมา หลบให้หลบให้สวยสวยทำดี my friend รอเพื่อนเราชุบโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่โอ้โหขอบคุณครับ นี่ฮาวนี่ฮาวเอาว่าโอ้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 แป๊บนึงผมใช้ยาเซรุ่มเซรุ่มพูดจริงก่อน อ้าวกูลิงรอเลยนะตรงนี้บอกเลย โยนระเบิดไปก่อนฟับ มากระโดดนะบอกเลย สวยสวยสวยทำดีทำดีทำดี เอ้ยเจอเซรั่มพูดจริงเข้าไป ออกมาเก็บของก่อนดู ไอ้มันเกมมันปิงปิงอย่างมันคนดูนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกมCall of Duty Warzone Mobile ใน patch 2.7.0 นะอันนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับในประจำวันที่ 16 นะครับประจำวันที่ 16 แล้วนะท่านผู้ชมนะ10 เอ้ย15ดิ15 กรกฎาคม 2023 นะ patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับยังไงก็ลองไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับ patch นี้นะคนดูนะโคตรโหดโคตรตรึงนะคนดูนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โก้ channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตรึงโคตรตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย